ชื่นชม ดม อ่ะจะเอายังไงกับของแม่ เอาดูดูดู ดู กินเลยไหมมอคค่า เอาเลยไหมจัดการเลยปะ อุ้ยยังไม่ได้รดน้ำ โอ้ยวันนี้พาลูกมาดูใบ นะคะนี่ ตัวนี้อยากมามากทะเลาะกันเมื่อวานนี้ ตีกันแทบตาย ใช่ครับ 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 ไอหมูอ้วน แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนี่ ยากุซ่า ยากุซ่า อย่ากระดิกแต่หูสิ ยากุซ่า ไม่หัน หูทะลง สามตัว เอ๊ะอีกตัวไปไหน สงสัยกูต้าวิ่งกลับขึ้นไปละ เอามาดูใบ ดูใบของจริง ต้นไม้ก็สวยนะคะ ไปไหนอะลูก อ่ะเนี่ยแหละ เนี่ยแหละอ่ะเห็นหลังไวๆเนี่ยแหละ เนี่ยแหละ นะ ที่จะทะเลาะกันเอาเห็นไหม ไปแล้ว นอนใกล้กันก็ไม่ได้ไปละไปละ ไปละไปละ เอามาอีกหนึ่ง นี่คือความวุ่นวาย นะคะอันนี้คือความวุ่นวายหาที่ลงไม่ได้ ไม่รู้จะนอนตรงไหนดี ไปตรงไหนแล้ว นี่ โอ้โห พ่อหนุ่มน้อย ยังไงครับ อ่ะนะนอนไป เดี๋ยวดูสิ เต้กับกูต้า เขาจะทำอะไรกัน ไปส่องอะไรตรงนู้นก็ไม่รู้